เล็กอะจะใหญ่แต่คนตัวใหญ่อะอันนั้นจะเล็ก ใช่เหรอ อย่างปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ย
โคตรสวยนะคะ นี่ไปถ่ายแล้ว cast เกม cast เกมแบบเมื่อก่อน
เราจะมาเป็น
ก่อนไอ้ข้าวหอม
vlog ส่วนตัวนะฮะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่นะคะเป็นมานะฮะจะเป็น bad boy นะฮะ อะไรกันครับเนี่ย นี่นะคะ เป็นบรรยากาศในห้องสมุดนะคะ นี่นะฮะ เป็นบรรยากาศในห้องสมุดทั่วไป ที่ห้องทุกห้องสมุดเนี่ย ไม่ควรจะมีนะครับอะไรนะครับ นี่นี่นี่เป็นบรรยากาศที่ในห้องสมุดไม่ควรจะมีนะครับ ทำไมอ่ะ ไม่ใช่ค่ะเราเล่นเราเล่น แนะนำตัวหน่อยครับ เทสดีเหรอครับ
เด็กหญิงพีรวัน
เทสดีเหรอครับทำท่าอย่างเงี้ย
เด็กหญิงพีรวันกีหมา
เทสดีอะครับทำดี
มึงมึงมึงไฟแช็กไฟแช็ก
ตึงมากครับพี่อะไร
เปิดแล้วเปิดแล้วไฟตรงนี้เปิดด้วย
เป็นท่านประธานของเรานะครับมากมากๆเลยครับ
เขาเปิดทำไมอ่ะ
แบบเป่าชิงเทียนนะครับ แบบที่ร้องเพลงแบบเพราะเพราะเพราะมาก เนี่ยจะไปร้องคู่กันเลยนะฮะ
เพราะเพราะเพราะมาก
อะไรครับโอ้ยร้อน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 อะไรเนี่ย
ลอง
ไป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 หนีไปหนีไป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 เปิดไฟแช็กไว้ไปเปิดไฟแช็กไว้
ลองเอา ลองเอาเมจิกทาที่แขนดิแล้วก็เอาเปิดแฟลชใส่อ่ะโคตรแสบ
ไปเปิดไฟแช็ก
นี่นะคะเป็นแบบพูดขอ พูดเลยนะครับ พูดเลยนะครับ
อะไรครับ
ให้ดูผมผมหน้ามาเลยครับ
ไม่ใช่ครับ อามี่ทำไมผมหน้าม้าเองเป็นงั้นล่ะ
ถอดแมสนะครับถอดแมส
ไม่ถอด
นี่นี่คิดว่าเทปดีเหรอครับ เทปดี เทปดีแล้วอย่างนี้ฮะ
เปิดไฟแช็กไว้ไปเปิดไฟแช็กไว้
เออไม่ดีตรงนี้ครับ
ไม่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 หมายถึงว่าอ่า
อันนั้นอันนั้นเหมือนนักโทษแหกคุกนะฮะ
เรื่องลายอื่นสิลายอื่นลายอื่น
เป็นบรรยากาศในห้องสมุดเฮ้ยพูดเบาๆพูดเบาๆ
เอาลายเท่ๆลายเท่ๆลายเท่ๆเอออย่างนี้ มึงมึงมึงเตรียมถ่ายเลยเตรียมถ่ายเนี่ยเตรียมถ่ายเลย
เป็นบรรยากาศในห้องสมุดนะคะ เป็น
อย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
เหนื่อยนี่ค่ะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยนะฮะ คือเออในโรงเรียนไม่ควรจะมีการสูบบุหรี่นะครับ
บ้างไหม
อายายายา
ทำไมกล้องมันชัดจังเลยอ่ะ
กินครับกิน
กล้องอย่างลื่นอ่ะ อึกอึกอึกโลเพโลเพโลเพ
เออ หมดแก้วครับหมดแก้ว ธรรมดาธรรมดา
เอาเอาอีกแก้วหนึ่งไหมครับ
พอครับพอครับจะอ้วกแล้วครับ
เอา เอาเอาเอา
เอาคุณครับ
สวัสดีนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวหมดภาพลักษณ์ชายชาตรีหมดเลยนะครับ เนี่ยทำทำท่ามาอยู่ไหนทำท่ามาอยู่ไหน
นะสวัสดีนะ
หมดกันนะครับสะความชายชาตรีที่สั่งสมมา เราจะมาพาทัวร์นะฮะ
เอดีพารมีพ่อ
นี่ก็จะเป็นคนที่อยู่ในห้องสมุดนะครับ เราจะมาดูบรรยากาศของโต๊ะทำงานกัน นี่นะฮะ จะเป็นบรรยากาศที่ บรรยากาศของห้องสมุดนะครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับคิดยังไงกับห้องสมุดครับ
มันค่อนข้างจะเงียบสงบจริง
จริงจริงๆใช่ไหมครับใช่ไหมเสียงสูงนะครับ
จริง จริงๆเลยครับ มันโคตรเงียบสงบเลยครับ แล้วก็เพื่อนผมห้องสิบเอ็ดมีแต่พวกปัญญาอ่อนนะครับ ถ้าคุณคิดจะมาอยู่ห้องสิบเอ็ดเป็นคิดว่าจะหาเพื่อนไปห้องสิบเอ็ดนะครับ คุณคิดผิดแล้วล่ะครับระวังประสาทแดกก่อนนะครับแค่นั้นแหละครับ
ครับ ขอโทษนี่เป็น
Three,
ชุมนุมเกมนะครับ
two, one.
ทำเล่น ROV กันนะครับ
นี่นะ
คุณครับคุณคุณทำอะไรครับ ไม่ทราบว่าคุณคิดเห็นยังไงกับห้องสมุด
แล้วคุณคิดเห็นยังไงกับหลักธรรมที่หิสุขครับ
ที่ที่สูงนะครับ เป็นหลักธรรมที่ปวดขี้มากครับ
มึงจะลากออกทำเตี่ยอะไรเนี่ย
เรามาถ่ายบล็อกตรงนี้ต่อนะครับ บอกครับคิดเห็นยังไงกับห้องสมุดครับผมคิดเห็นยังไงครับ
ครูสวยมากค่ะ ครูสวยนักเรียนก็สวย
จริงเหรอครับ นักเรียนคนอื่นใช่ไหมครับ
นักเรียนกูค่ะ
อ๋อครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ชื่ออะไร
คุณคุณรู้สึกยังไงกับห้องสมุดครับแปดนาทีแล้วนะ รู้สึกยังไงดี
รู้สึกเงียบดีครับ
โบ๊ท เงียบจริงๆใช่ไหมครับ
อ๋อขอโทษ ใช่มันเงียบนะ เงียบตรงไหนวะ
ไปที่อื่นต่อนะฮะนี่เราจะมารีวิวมังงะนะคะมีเต็มเลย ถามแล้วนะครับถามแล้วนะครับ สัมภาษณ์นะครับ
เฮ้ยสองพัน
ไม่ประสงค์ออกนามใช่ไหมครับ
ถ่ายถ่ายถ่าย
ถามสัมภาษณ์หน่อยครับสัมภาษณ์หน่อยครับ
ครับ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 
รู้สึกยังไงกับห้องสมุดครับ
แอร์เย็นมาก
จริงเหรอครับ
ผู้ชายหล่อด้วย
ผู้ชายคนไหนครับ
ความลับค่ะ
ถามครับถามครับ รู้สึกไงกับห้องสมุดครับ เสื้อครับ คือเป็นอาหารที่อร่อยมากนะครับ ยิ่งเอาไปเผาเนี่ยยิ่งอร่อยเลย เรากลับมาที่ตรงนี้กันนะครับคิดเห็นยังไงกับห้องสมุดครับ
ก็ดีค่ะ
ดีไงครับ
ก็ดีอ่ะ
ดีไงครับ ดีไหมครับยังไงครับ
เย็น
เย็นเย็นแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีอีกแล้วครับ คือเดี๋ยวผมจะมาเล่าประสบการณ์อะไรให้ฟังนะครับ
ตอนท้ายอะ
คือตอนเนี้ย
ไม่
เออ
ในบัสเตอร์
ผมอยากจะให้ทุกคนช่วยเหลือผมมากเลยนะคะ
มีอันนึงให้ดู
คือตอนตอน
เอาหูฟังไหมคะ
ตอนตอนตอนคาบที่แปดนะครับ
ข้างซ้ายค่ะ
ผม ข้างนี้ไม่ใช่เหรอ
เนี่ย
เออถูกแล้ว ถูกแล้ว
เออ L L คือ left R คือ right นะทุกคน R L คือ
คือ
left R คือ
คือ
โอ๊ยอย่า
right
ทุกคนช่วยผมหน่อยค่ะ
อย่าขวางทาง
คือตอนเนี้ยตอนเย็นเนี้ยคาบคาบที่แปดนะครับ ผมจะต้องนำบทสวดซึ่งผมยังจำไม่ได้สักบทเลยครับ ทุกคนช่วยผมนะครับ สัพเพสัตตาอะเวลาโหนตุ มาจากไหนครับเนี่ยอะเวลา
อันนี้บี้นะคะ
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย
อันนี้บี้นะ
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
บี้
อะเวลาโหนตุ
นี่บี้ค่ะ
อย่าได้ อย่าได้มีความ อย่าได้เบียดเบียนซึ่ง
อย่า จับหูน้องน้องเจ็บ
จำไม่ได้
ขอแล้วเขาบอกไอ้แล้วพอเถอะเป็นไงเป็นไง
มาแล้วครับครูครูมาแล้วครับไปแล้วครับ
กำลัง มึงมึงกูมาแล้วกูมาแล้ว แยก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 
ปิดวอลแค่นี้ครับบ๊ายบายบ๊ายบาย